วันนี้เฮาก็มาแกงหน่อไม้เนาะค่ะเนาะให้น้องเปิ้ลแกงเนอะเอาทำไมได้เข้า YouTube เนี่ย
เก้าแปดแปดศูนย์หกสองเลย
โอ้เห็ดนำมาเป็น
เอิงเอิงเอิง
ค่ะเดี๋ยวหามาแกงหน่อไม้โน่นปรุงแล้วนะคะไม่ได้ใส่เกลือเด้อเพราะแม่นขนาดนั้นแล้วสวัสดีค่ะ เอากดได้ยัง
ยัง อุ้ย นี่ปลาร้าด้วยค่ะ คือสีแสบเนาะ
ค่ะนี่มาแกงหน่อไม้เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเอาหน่อไม้ใส่หม้อเลยนะคะ
อืมใส่ละได้นี่
อืม ใส่ยานางแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวใส่ปลา
ปลาร้ามาจากทุ่งเลยนะอ้าว
ปลาร้า เอาตีนเอาตีนโยมเอา
อ๋อ อีเมอ่านเนียนแต่
เรายามันความเลยซะอืมเอาจักหนุ่งอีหยังอ้วนโพดโอนโพเบิ่งดูพะลูอู้อ้วนกระดอกกระเดีย
ตัวงาม
หืมอ้วนงามผู้ใดบ่อ้วนงามแน่
อ้วนเป็นตะแพงเด้อ
อ้วนเป็นตาแพงหรืออ้วนเป็นตาแทง
เป็นตะแพง
บอกตาแพงนะคือตาหักเด้อค่ะ เด้อพอ
แมนบอก
สองพีแล้วเด้อืม
แกยังมีเสื้อเกิดแล้ววะ
ไม่ใช่
อืม ใส่สามก็ได้
ไม่ใช่ก็ชินัวแห้งแถบอ
มันบไดเต็มจอก
อืมเอาผักสะเงะพอีตู้ได้สะ
ปลาสะแงะเด้อแม่อีตู้
เอา ผักสะเงะอยู่หน้ารถหามามาเน่เดี๋ยวรอกันเด้อ
มันก็จะใส่บวบลงไปด้วยค่ะ เพื่อให้มันอันนี้ให้บวบมันสุก
นี่คือว่าถอดเกิบเนี่ยมี่
นี่เนาะ
เออ พอ
พอใส่เยอะมันไม่อร่อยเท่าไหร่หรอกจีรอดอะ
เยอะไปปะ
บอ
หอมจัง ค่ะ เดี๋ยวมา ใส่บวบใส่ไปเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ใส่อันนี้บอก
อืม
ว่าหิวข้าวอะเดี๋ยวใส่ผักสะแงะอะดูผักสะแงะดีๆสิ
เราจะใส่ นี่ งาม โอ้ย
โอ้ยเนาะ
ยุงนี่ก็เนาะ
ค่ะ เดี๋ยวใส่ผักสะแงะแล้วก็คือ เอาคือมีคนลงจะเธอหน่อย
โอ้ลืมเลย
มันคางโคกนะน้ำน้อยโพดเอ่ยวาวนะอย่ามาบังกล้องไหม
นี่ว่า ตัวไงเฮ้ย
น้ำน้อย
ใส่อีกว่าสักหน่อยเนาะ
ล้างเอาย้ำอย่านางนี่ล้างเอาน้ำยานางนะน้อย น้ำยานางขึ้นไปล้างเอาอยู่หมอผู้ อืม ไม่ต้องเยอะเกิน ได้เยอะเกินเนอะอืม มีรสแห้งอยู่เหยแต่บ่มีน้ำสด
เดี๋ยว อันนี้มันยังไม่ยุบเลย บวบเขายังไม่ยุบเลย นั่งคนเอาดีกว่ามันจะได้ไม่บังกล้องเออสิแกงแบบที่ได้ซื้อเขาของเราแล้ว
ใส่ผักอันเดียวนี่ก็คือสิเสียไปดอกเนาะ
เดี๋ยวซื้อเล็กน้อยนะ
ไปเบอ
เก็บสองสามหยดแม่
เขาเด็ดกินเบิดแล้วผัด
บอกแม่
ควานไปเด็ดผักหน้ามันได้ไปหามสองสามยอด
เฮ็ดหยัง
เฮิรนเท้าหันแล้วค้างเฮิรนยายนะ
เพื่อนในเตอร์ก็ได้
เฮ็ดหยัง
หอยเศษยางพอตอนเฮ็ดก็คือบ่เห็นมาช่วยเพิ่นมาเศษหยังเศษหยัง
ใกล้ใกล้
บ่ฮ้องเอง
หอยทองไผสิบ่ฮ้องเฮายังบ่ได้กินข้าวเที่ยงตัว
ใส่ละกระทะเฮาน่ะ
กระทะอยู่บนเนาะ
ว่ามีหลุม
เอาหมอข้างเวลาเฮ็ดนะมาเฮ็ดซอยกันได้กินไวๆหวายเฮ็ดบ่เป็นก็ต้องมาเด็ดมาหย่างซอยในตัวได้เฮ็ดเป็นก็เฮ็ดซอยกันบ่แม่นว่าสิหนี
เอ็ดนี้เป็น หนีไปเลยก็มีหนี
อันนี้เขาขอกี่โปมเด้อนะเด้อน่ะ
ต้องเอาพร้อมๆกันแล้วมันท่าน
เออ
ไปเลย มาเด้อหน่อยเด้อ
น้ำยาปะปะทูบ่
ไม่ได้เอาน้ำเสื้อบ่น้อยกี่ร้อนนะติ่มเบนเลยครัวก็ได้เข่าผู้เดียว
อืม น้ำมันบ่แพ้
บ่
ใส่เกลือกับชูรสเอา ไม่ใส่น้ำปลาก็ได้
ใส่รสดีก็แล้วมั้ง
มาแมนชิเลอร์
ปองในว่ารสดีหาดูสิ
ข้าวโคน้ำตาล
ตัวนั้นแป้ง เอ้า เออก็จนงงไม่ได้เฮ็ดกินแต่โดดแล้วปองรสดีหาย อย่าใช้เยอะนะเค็ม แข็งแล้วบ่
นี่
อืมพอละ
แม่นบ่เป็น
อืม เอาลงไปเมื่อคืนนี่เป็นจะไดโอ้โห ได้ทั้งล่างทั้งหนังเลย เมฆกระตกดูเฮินยายพอได้เมฆเมฆปากกระโตกเฮินยายไปไปหามกระโตกใหญ่เขานะไม่ได้เสื้อเฮกระตันเนาะเปิ้นเนาะ
อืมก็ก็ว่าละถือมาเขาก็ลืม
หอยเฮาก็ไม่ได้เซเลย
มีคนว่าละเมื่อแล้วเอาเฮกตันความคืดนะ
อืม
มาอันนี้เมื่อบ้านยานางแล้วก็เอา <laughs> เข้าเบอร์มามือก็ไอแล้ววันนั้นนะแล้วเขาก็เข้าห้องน้ำเลย
ขนาดว่ามาแต่เว้นเนี่ยนี่
มาแต่เวทแล้วเฮาไม่ได้เอ็ดไปเน้นเฮ้ยเฮาก็ทำมือเฮ้ยตาเขาดุมกับบอสมาหัวเขาก็ล้มลงสีก็รับเลย
ก็ไม่ได้นอน
รับสิบนาทีนี่แหละว่าเด็กน้อยอ๋อเจ๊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 
แต่เดี๋ยวรอ แกงจะสุกแล้ว
เดี๋ยวสิ
มาแล้วบ่พังนาวนะ
ยังปลุกไปมาแบบนี้เพราะว่าอยู่มาละจาง
อืม
ว่าบ่เสื้อข่อยเจ้าน่ะ
ผักพายเนี่ยไว้นึ่งมื้ออื่น
ปิดกันยะเปิดกันยะอะไรวะเนี่ยกินทำครับแม้ว่านะคือผสมกับประแดนอื่น มันยัง
มันโนโหดบ่
อืมอืมยังไม่เหม็นแห้ง
มาโอ้ได้การมาอือหืออืมยังไม่เข้มอีกแล้วนะ
เขาพ่นแล้วนี่เหรอเนี่ย
เขารีบไป
เออหมดเลยอืมเอาสิลูกกระทะใหม่เลย
หลีไฟลง
คนหรือว่าคนจุดหมดแล้ว
อืม
หมดเลยนะ
อะใส่
ใส่เป็นขั้นตอนสุดท้าย
ไม่เสร็จ ใส่ผักแล้วก็เสร็จแล้วค่ะเด้อ นี่ใส่ผักแล้ว หิวข้าวมากเลยมะเขืออยู่ข้างล่างมะเขือ เดี๋ยวก็เสร็จ
ไป
แม่เอามะเขือไปล้างไป
สาวอะไรจุดจุดมีจุดสาม
แม่เอามะเขือไปล้างลูกน่ะอยู่หันนะ
แหวนอยู่เนี่ย
เรียบร้อยเนาะ
เกิบนะคือไม่ทอดแม่
สาย
มาตักใส่ถ้วยหน่อยเนาะจะนั่นนี่ไปล้างให้
เอาไปล้างที่เลย
ล้างกระตือหนีกันละมั่งกระตือ
โอ้หน้าบ้านพวกนี้กระต้านี่ไปล้างซะดิ
มีไรไฟมาแล้วอ๋อลืมลืม
หน่อยน้ำมันนะ
เบื่อน้ำนี่เด้พูดน้ำก็น้ำนี่
นี่
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่ค่ะ
นะคะ
เดี๋ยวรอ
สำหรับอืม
เดี๋ยวรอคั่วกี่โปมอีก ใส่ถาดเลย
อีแม่
พวกที่ผมจะทันไหม
นะผู้จานเนาะ
เอ้ยตองนอนนำได้อยู่บ่
ไม่ได้โนนบ้านใครบ้านมันหรอก
ไหน
น่ะจานนะ
โอ้แล้ว
เดี๋ยวรอกี่โปมก่อนเนาะค่ะเนาะ
แม่บอกว่า
นี่
นี่มาแล้วนี
มาแล้วนะคะนี่
่ ค่ะไปไปกินกัน ช้อนเราด้วย
เอ้า
นู่นช้อนเหนื่อยนะก้มเงยก้มเงยอยู่นี่อย่าว่าไม่เหนื่อยเด้อทำกับข้าวนะนี่ค่ะปะไปกินกัน ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปะ
เอาติบข้าวมาคนเลยนะ